อ่ะโอเคพวกเรามาดูข้างๆใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตการขึ้นรูปทรงกระบอกทรงสูงแล้วกันนะ เมื่อเรานวดดินมาแล้วนะฮะดินที่เราจะใช้เนี่ยเราก็ต้องกะปริมาณให้ ได้ถูกต้องนะครับว่า จะใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับซึ่ง เรายังไม่ทำการชั่งกิโลกันเลยเนาะนะครับเพราะว่าอาจารย์อยากให้พวกเราได้ลองทดสอบกับ ขนาดที่มันต้องใช้นะครับ กับความสูงนะครับขนาดดินกับความสูงนะครับว่า ประมาณไหนมันถึงจะ balance กันนะครับ
แข็งแกร่ง
ในเมื่อเราได้ดินมาแล้วนะครับเราก็ตั้งศูนย์นะครับเหมือนทรงกระบอกทั่วไปนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องใช้ นะครับร่างกายนะครับในส่วนที่เป็นข้อมือตรงนี้นะครับแล้วก็ ท่านั่ง นะครับที่จะต้องดันข้อศอกเราเนาะให้มีแรงในการที่จะบีบขึ้นมานั่นเอง นะครับเราก็ต้องเลือกดิน ที่ทำไมครับ ดินที่มีความชื้น ความเหนียวที่เหมาะสมใช่ไหมครับบางคนว่ารู้ว่าถ้าดินมันแข็งเกินเงี้ย เราก็จะเหนื่อย ไหมครับในการที่เราจะขึ้นรูปดิน ที่นิ่มเกินไปนะครับก็จะ เละมือ นะครับตอนขึ้นรูปแล้วก็ขึ้นรูปทรงใหญ่ๆเนี่ยก็จะลำบาก นะครับเพราะว่าเขามีความชื้นเยอะนั่นเองนะครับ นี่ถ้าเราได้ ศูนย์แล้วนะครับเราก็จะเริ่มทำการ เปิดศูนย์นั่นเองนะครับเจาะรูตรงกลางเข้าไปนะครับ แต่ฐานตรงนี้เราต้องทำให้นิ่งก่อน นะครับทั้งมือซ้ายและมือขวาครับต้องช่วยกันนะครับ นี่ก็คือเราก็จะตั้งศูนย์แล้วนะครับพร้อมที่จะ ทำอะไรครับเจาะ center เข้าไปนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราต้องฝึกเรื่องการ ตั้งศูนย์ให้เร็วขึ้น เพราะว่าเราจะเสียเวลากับการตั้งศูนย์นานนะครับเมื่อได้ศูนย์แล้วเราก็เจาะไปเลยนะครับตรงกลาง นะครับ2นิ้วช่วยกัน นะครับ วางให้ได้ ฉากนั่นเองนะครับนี่คือเปิดศูนย์รอบแรกก่อนเห็นไหม ครับ ศูนย์รอบแรกก่อนนะครับ เก็บตรงช่วงปากให้นิ่งก่อนนะครับ รอบต่อไปนะครับก็เจาะลงมาอีก ครับดึงเข้ามาหาตัวก็ได้นะครับถ้าเริ่มแบบ มีความหนืดเยอะขึ้นนะครับ ปากเราเปิดออกมาก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรปะ นะครับเดี๋ยวเราบีบเข้าไปที่เดิมได้นะครับ เจาะแต่ละครั้งก็ต้อง รีดดินนะครับ ให้ balance นะครับไม่ใช่เจาะไปแล้วก็ข้างในไม่เคลียร์ให้นิ่งนะครับมันก็จะ ทำให้ตอนที่เรา รีดดินขึ้นมาก็จะมีปัญหา เช็ครอบแรกก่อนนะครับ เจาะไป ปั๊บ วัดไหมครับ กับไม้บรรทัดนะครับหน่วยเป็นเซนนะ อันนี้ 2.5 นะครับ ต้องการ2เซนก็เจาะลงไปอีก นิดประมาณ 0.5 มิลนะครับ 0.5 เซน นะครับ โอเค ได้แล้วเราก็ รีดดินข้างในนะครับ การรีดดินข้างในก็จะช่วยหลายๆอย่างนะครับก็คืออย่างแรกคือทำสูตรให้ตรงนะครับอย่างที่สองก็คือ ทำให้ผิวตรงนี้มีระนาบที่สวยงามแล้วก็อย่างที่สาม เป็นการไล่ฟองอากาศอีกครั้งหนึ่ง นะครับบางทีฟองอากาศยังอยู่ข้างในเนี่ยการกดรีดดินอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวช่วยไล่ฟองอากาศตรงก้นภาชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อได้รีดเสร็จแล้วนะฮะใช้ฟองน้ำนะครับในการช่วยอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ลองมาดูไหมครับ จะเรียบโอเคไหม
อ๋อโอเค
นะครับเมื่อเรียบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะบีบ นะครับบีบด้านข้างขึ้นมานะครับตัวนี้จะเป็นความหนาที่เราต้องรีดขึ้นมานะครับ มาให้ได้ฉากนะครับโดยใช้มือซ้ายนะครับตั้งฉากไว้รอนะครับมือขวาดันเข้ามานะฮะเห็นไหม นะครับ เห็นไหมครับจะเห็นสังเกตนะครับเป็นรูปทรง ใช่ไหมครับทรงกระบอกนะครับ ที่มีความหนานะครับต่อไปเราจะรีดความหนาตรงนี้ให้อยู่ ที่เท่าไหร่ครับ1 เซนก่อนนะครับวิธีการ นะครับปรับตัวนี้ให้ได้ฉากก่อนเห็นไหม แม้อาจารย์จะวางตรงนี้มือขวาเนี่ยดันเข้ามาให้ได้ฉาก นะครับ เนี่ยตรงขอบตรงนี้เราจะเคลียร์ขอบตรงนี้ไม่ให้มันบานออก เพื่อให้การทำไมครับรีดดินเนี่ยทำง่ายขึ้นถ้าบานออกเราต้องไล่มันมาอย่างนี้ฮะแต่อย่างนี้ปุ๊บขึ้นอย่างนี้เลย นะครับ จับจังหวะให้ดีนะครับ ครับ ครับจังหวะที่1นะครับ เสร็จแล้วไหมครับ เก็บตรงขอบให้เรียบให้นิ่งก่อนนะครับ ครับทำทีละจังหวะไม่ใช่รีดทีเดียวแล้ว ได้ขนาดไม่มีทางนะครับไม่มีใครที่ สามารถทำขนาดนั้นได้ต้องฝึกมากนะครับก็คงมี นะครับแต่ต้องฝึกแบบเยอะมากนะครับ ครับลักษณะรูปทรงใช่ไหมที่อาจารย์กำลังบอกให้เป็นรูปทรงเหมือน ระฆังที่มันคว่ำใช่ไหมครับ เพราะว่าเวลาเรารีดเนี่ยตรงนี้มันจะได้รับสูงแล้วได้ ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย บางทีมันจะบานออกแล้วทรงเราจะเสียนี่ นะครับสเต็ปต่อไปครับ
จอมจอ
ตอนรีดมันก็จะมีจังหวะที่มันส่าย อยู่บ้างนะครับ นั้นมือเราจะต้องไม่ส่ายตาม นะครับจังหวะที่เรารีดขึ้นมานี่เองนะครับ พยายามครอปนะครับตลอด นะครับ นะครับ ไม่ต้องเร็วมากนะครับ ประคองดูทรงก่อน ถ้ารู้สึกว่ามันฝืดแล้วมันเส้นมันสะดุดเนี่ยแสดงว่ามือมันแห้ง งั้นเราต้องรีบหยุดไม่ใช่ว่าฝืนไปจนสุดใช่ไหม แสดงว่ามือมันแห้งพอมือมันแห้งเนี่ย มันก็จะฝืดทำให้เส้นวงล้อที่เรากำลังหมุนเนี่ย มันก็จะสะดุด เนี่ยถึงมีเศษที่มันสะดวกมาก็อย่าเพิ่งไปสนใจมัน คือเคลียร์ดินตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับถ้าเราไปสนใจบางทีสมาธิเราไม่มีนะครับ ก็จะทำให้ชิ้นงานเราไอ้นี่ได้นะครับ
เราไปเจอกัน อืม สองที่หนึ่ง
มาถึงประมาณนี้แล้วนะครับวิธีการนี้เราจะเริ่มเก็บรูปทรงแล้วอันนี้คือโครงสร้างโดยรวมนะเราต้องเคลียร์ด้านข้างนะครับ
แต่ถึงแล้วกูยังได้ แบกมาได้ ไม่พูดก็พูดอยู่นั่นเลย
ก็เรียนท่ามกลางธรรมชาติ
เนี่ยอันนี้ก็ ที่เราทำการไม่ดี
ครับเคลียร์ด้านข้างให้เรียบร้อยครับ ก่อนที่เราจะเริ่ม step ต่อไป
มีน้องเขียนชื่อไว้ ใครไปทีหลังแม่เงียบเลยนะ
ต่อไปเราเริ่มเก็บรูปทรงนะครับ ตอนนี้ความหนาบางเราก็ อยู่ที่ประมาณ1 เซนนะครับซึ่งดินหันเวียนจะบางกว่านี้ลำบาก ถ้าเราไม่ได้ปรุงดินเองเนาะ ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราปรุงดินเองอ่ะเราสามารถทำได้บางกว่านี้
ไม่เป็นไรส่งไปที่ส่งของเรา เป็นของ จะร้องเรียนร้อง นะคะว่ามีกินไปหัวกุ้ง
น้อยมันแบบลงไปมา
ต่อไป20 เซน
ไม่มาเป็นบางทีเล่น
ต่อไป20 เซน โอ้โห เอาเก้าอี้เพราะ ยืนทำอยู่ข้างบน
นะครับ ห้ามฝืดเลยเห็นไหม ถ้าฝืดปั๊บทำไมครับสะดุด งั้นไม่จำเป็นจะต้องรีดมาให้จนเสร็จครึ่งทางแล้วถ้ามันฝืด ก็ปรับได้นะครับ
เริ่มแบบ
ไม่ได้
เริ่มตรง
นอนมาก
แสดงว่าตอนที่เรารีดเราต้องดูเส้นนี้ เนี่ยเส้นที่มันวิ่งออกจากมือเราเนี่ยว่ามันตรงหรือไม่ตรงใช่ไหม
ใช่ อืม หนึ่ง วันเดียว
เนี่ยเส้นเนี้ยที่เราต้องดูอ่ะเข้าใจปะ
อ๋อ
ไหน ไหนวะ
เยี่ยมเลย
ถ้าสมมุติเราดึงเรารีดชิ้นงานมาแบบ น้ำหนักที่สม่ำเสมอเราจะไม่ต้องไปตัดปากบ่อย น้ำหนักมือครับเข้าใจปะ แต่ถ้าเราจังหวะที่เรากดแรงไม่เท่ากันหรือ น้ำหนักมือที่ต่างกันหรือจังหวะที่รีดขึ้นมาเนี่ยจังหวะไม่เท่ากันเนี่ย ปากข้างบนเราต้องมาตัดบ่อย นะครับ
สูงขนาดนี้
นะครับค่อยๆนะครับ
ใจสูง
แต่ถ้าเราจังหวะที่เรากดแรงไม่เท่ากันหรือ น้ำหนักมือที่ต่างกันหรือจังหวะที่รีดขึ้นมาเนี่ยจังหวะไม่เท่ากันเนี่ย ปากข้างบนเราต้องมาตัดบ่อย นะครับ นะครับค่อยๆนะครับ
ใจสีน้ำเงิน
จริงๆมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะครับ แต่ว่าเรากะด้วยสายตาคร่าวๆนะครับ เพราะว่า
สายตาสั้น
เราก็จะมีเครื่องมือ
เอียงเลย
นะครับ เราจะมีเครื่องมือในการที่ จะมาช่วย เรานั่นเองถูกไหมครับ ก็คือ ไม้นะครับที่เขาเหลาเป็นรูปทรงต่างๆ แต่ว่าถ้าใช้ไม้บรรทัดเหล็กเนี่ย มันแข็งบางที จังหวะ ที่เรากดเข้าไปอ่ะบางทีมันไม่ค่อยโอเค มันจะเป็นรอยนะครับเห็นไหมครับ
อืม ไม้หายแล้วดิ อุ้ย
ไม่ต้องไปกดแรงนะครับ หมุนให้หมุนไปตาม กดไปตามเส้นที่เขาหมุน นะครับ
เส้นเขียวมันออก
ค่อยๆ เอามือออก
สีสีอะ ที่ดินมันหลายหลายสีอะ
กูก็บอก
ครับ อันนี้คือขั้นพื้นฐานนะฮะ อาจารย์ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นขั้นพื้นฐานไม่ใช่ขั้นที่เราจะ advance หรือ decorate อะไรนะครับ เป็นแค่ขั้นพื้นฐานที่เราต้องเรียนรู้ เพราะว่าถ้าเราไม่เรียนรู้ขั้นพื้นฐานเนี่ย เราก็จะไปดีไซน์ ไป decorate อะไรไม่ได้ เพราะ พื้นฐานเรายังไม่ได้ นั่นคือสิ่งสำคัญที่ อาจารย์ยังไม่ให้พวกเราข้ามไป เฮ้ย เป็นรูปทรงแจกันได้ไหม
ตกใจเลย
อะไรเงี้ย หรือเป็นรูปทรงอย่างอื่นเงี้ย มันจะไปไม่ได้เพราะไปแล้วเราจะติดกับ
อ๋อ
พื้นฐานที่เราไปไม่ได้ครับ
ตัด
อันนี้ยังไม่ตรงเลย
เออ
บอกแล้วว่าอันนี้ตรงอยู่
อย่างนี้มันไม่พอไปดูตรงนั้นนะ
อยากไอ้นั่นอะ
บ่อย
บ้าง
พอได้ไหม นะ พอได้นะ
ด้านล่างเล็กกว่าด้านบน
ข้างบนเห็นไหม
เขาต้องปรับอะไรไหม น้ำหนัก
ใช่
ข้างบนมันตรงไหนที่มันยังโคงเคงเราต้องค้างไว้
มือ
นะครับ ข้างบนเนี้ย เนี่ย แม้โคงเคงก็ต้องค้างมือตรงนั้นไว้เยอะๆครับ โอเค อ่ะ โอเคนะครับก็ฮะ
อันนี้ทำต่อได้ไหม อันนี้ทำต่อได้ไหม
ทำต่อได้เลยแต่มันแข็งแล้วอันนั้นต้องตัดออกดีกว่านะครับ แต่งขอบด้านข้างแล้วตัดออกนะครับ
โอเค
โอเคปะ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ